ดีไหมหืม อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ เราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรสูตรที่ดูแลผิวหนังและขนของสุนัขและแมวนะครับ ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขน ลดเห็บหมัดไร ลดผื่นแดงผื่นคันได้ด้วยครับ สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ เรามีบริการส่งให้ด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ ติดต่อจองคิวกันได้ นัดหมายกันได้นะครับ เรามีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นอยู่โซนร้านปลานะครับ ขอบคุณครับ